คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ ศัตรูแพ้พ่าย ค้าขายร่ำรวย สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกคนคงอยากได้ความรุ่งเรืองของชีวิต ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง มีความเชื่อว่าหากทำพิธีบูชาพระแม่ธรณี เพื่อเบิกทางให้ทำมาค้าขายรุ่งเรือง ร่ำรวย ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ ท่านว่าให้ปูผ้าขาว มีมะพร้าวอ่อน กล้วยน้ำว้า หาผลไม้รวบรวมให้ครบห้าอย่าง น้ำเปล่า น้ำนม สาคูน้ำแดง ข้าวสุก ไข่ต้ม ข้าวตอก ขนมหวานอีกเจ็ดชนิด ผ้าแพรพันผืนน้อยอีกสามสี ดอกไม้สีเหลือง หรือสีส้มก็ได้ และก็ใช้รูปปั้นหรือภาพถ่าย ถ้าหากไม่มีก็ไม่เป็นไร รูปปั้นก็ขนาดที่เรามีเอาไว้บูชานะแบบยกสะดวก ในกรณีที่ทำในลานกว้างกลางแจ้ง หรือใครจะสะดวกจะไปที่สถานที่ที่มีรูปปั้นพระแม่ธรณีอยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่ว่ากัน ให้จุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกเทียนเก้าเล่ม จากนั้นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตัสสาเกสีสโต ยะถาคังคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนา ปติถาตุง อาสักโพนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะมาระ เสนาปราชิตาทิโส ทิสังปรายันติ วิทังเสนติ อเสสโต สวดให้ครบยี่สิบเอ็ดจบ จากนั้นถามเองตอบเองว่า พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย สังขาตัง อยู่แล้วหรือไร พอถามเสร็จเราก็ตอบเอาเองว่า อยู่แล้วเจ้าข้า เราพระแม่ธรณี เราก็ถามลักษณะถามเองตอบเองนะ หรือจะมีผู้ทำพิธีให้เป็นผู้ถาม เราผู้ร่วมในพิธีหรือเราเป็นเจ้าของพิธีเราก็จะตอบเองอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้เรา อยากบอกอะไรเรามีความประสงค์อะไรเราจะพูดในสิ่งไหนมุ่งหวังอย่างไรและขอพรให้เจริญรุ่งเรืองแบบไหน เราก็กล่าวออกมาเพื่อให้สมหวังในสิ่งที่ต้องการอธิษฐานเสร็จก็ปักธูปลงพื้นดินถือเป็นอันเสร็จพิธี หรือหากใครอยากให้คนที่เป็นอริเป็นศัตรู ท่านว่าให้เขียนชื่อลงบนพื้นดินจากนั้นให้นำเอารูปปั้นพระแม่ธรณีเนี่ยไปวางทับเอาไว้แล้วสวดคาถาพระแม่ธรณีให้ครบยี่สิบเอ็ดจบสวดเป็นเวลาเจ็ดวันวันละยี่สิบเอ็ดจบทำอย่างนี้อยู่เจ็ดวันเชื่อว่าผู้ที่เป็นศัตรูสุดท้ายความบาดหมางคลางใจก็จะทุเลาเบาบางลงความอาฆาตมาตร้ายก็จะมาลายคลายลง เชื่อว่าทุกอย่างที่กดดันระหว่างกันก็จะผ่อนคลายผ่อนเบาหรือจากศัตรูก็จะกลายเป็นมิตร ให้มันทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรชีวิตก็จะหลุดพ้นจากหลุมหล่มแห่งความฝืดเคือง อันนี้เชื่อว่าถ้าเราทำดีทุกอย่างก็จะเกิดผลดีแก่ตัวเรา และผู้เล่าก็มีคาถาธรณีปราบมารมาเล่าสู่กันฟังเกจิสมัยโบราณเลือกพระคาถานี้จารหรือเขียนเอาไว้บนกระดาษสาบางท่านอาจจะเขียนเอาไว้จารเอาไว้บนหนังสัตว์อะไรก็ได้แล้วสอดเอาไว้ในตะกรุดนะตามแต่ละตำรับของเกจิแต่ละท่าน เพื่อความคุ้มครองป้องกันภัยกันคุณไสยกันลมเพลมพัด ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกเอาสิ่งไหนมาทำเป็นตะกรุด คาถาธรณีปราบมารมีอยู่ว่า ตัสสาเกสีสโตยถาตันตาโสตังปวัสสติ มาระเสนาปราเชยยังชัยยะชัยยะพะวันตุเต ถือเป็นคาถาที่นิยมใช้ปลุกเสกตามตำราของคนสมัยก่อนนะครับหากใครจะบอกว่าคาถานี้ไม่ได้ท่องอย่างนั้นหรือคาถาที่ชื่อ อย่างนี้ไม่ได้ท่องแบบนั้นคาถานั้นไม่ได้ท่องอย่างนี้ท่อนนี้ไม่ได้ใช้คำนั้น ก็ มีคอมเมนต์แนะนำมานะอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าบางมนต์คาถาชื่อเดียวกันแต่อาจจะท่องอีกอย่างหนึ่งก็เป็นได้ หากใครจะแนะนำมาก็ยินดีรับฟังนะครับและก็ขอบคุณในความหวังดี ผู้เล่าไม่ได้บอกว่าตัวเองถูกนะครับ แต่ผู้เล่าเลือกทำตามที่ตำราระบุเอาไว้เท่านั้นเอง พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณครับ